ซึ่งก็ถ้าใครอยากรู้ว่าชักแบบไม่รู้ตัวเป็นยังไงอะเดี๋ยวผมจะเปิดคลิปให้ดู อันนี้เป็นคลิปที่หมอให้ผมถ่ายไว้ว่าตอนชักเราเป็นยังไงทุกคน อันนี้คือตอนที่ผมชักเมื่อประมาณเมื่อ2หรือ3ปีที่แล้วนี่แหละอ่ะอาการก็จะเป็นแบบนี้ เอาละครับก็สวัสดีทุกคนเลยนะครับ ก็วันนี้นะครับผมไม่ได้จะมาเล่นเกมนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาทำคลิปการเป็นลมชัก แล้วก็อธิบายเกี่ยวกับลมชักทั้งหมดนะครับทุกคนก็จริงๆผมเคยโพสต์ในชุมชนนะแหละว่าจะทำดีไหมก็มีคนบอกว่าทำก็ได้พี่ก็คือเม้นเอ้ยคือโพสต์ไปนะแหละ แต่ว่าบอกไว้ก่อนนะว่าคลิปนี้เนี่ยผมอาจจะพูดไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่เพราะว่าหูผมก้อง คือเข้าใจว่าหูเวลาเราพูดแล้วเสียงมันหูมันก้องในหูอ่ะเออนั่นแหละ คือมันเป็นผลมาข้างเคียงจากคือมันเป็นผลข้างเคียงจากยาลมชักนะครับก็เลยอาจจะพูดไม่รู้เรื่องนิดนึงเนาะเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันดีกว่า ก็คือถ้าถามว่าผมเป็นลมชักมากี่ปีแล้ว เป็นลมชักมาแล้วทั้งหมด 4 ปีนะครับ ปีนี้เป็นปีที่ 4 ถ้าปีหน้าก็ปีที่5อ่ะเรามาเริ่มต้นกันดีกว่า ก็คือว่าลมชักเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงทำไมถึงเราเป็นลมชักได้ใช่ไหมซึ่งลมชักเนี่ยสามารถเกิดได้ทั้งหมด 6 สาเหตุนะครับทุกคนก็คือสาเหตุแรกก็คือ โครงสร้างทางด้านสมองได้แก่แผลเป็นที่ฮิปโปแคมปัส อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าคืออะไร ผมรู้แค่ว่าเนื้องอกในสมอง ก็คือว่าเนื้องอกในสมองก็เป็นลมชักได้ แล้วก็เส้นเลือดสมองผิดปกติ หรือไม่ว่าจะเป็นการที่เราขับรถล้มหรือว่าเราหกล้มแล้วสมองเนี่ยมันได้รับแรงกระแทกแรงๆแล้วทุกคนก็สามารถทำให้เป็นลมชักได้เหมือนกัน โอ้ย คือหูมันก็ <laughs> แล้วมันพูดไม่ค่อยรู้เรื่องเลยเออขอโทษเลยทุกคนหรือไม่ว่าจะเป็นตอนที่เราเพิ่งเกิดทุกคนแบบว่าแม่เราคลอดเรามาใช่ไหมแล้วแบบคลอดลำบากมากๆแล้วแบบเราหยุดหายใจหรือว่าขาดออกซิเจนไปเนี่ยก็ทำให้สามารถเราเป็นลมชักได้เหมือนกันนะครับ อันนี้คือสาเหตุแรก แล้วก็สาเหตุที่ 2 คือเกิดจากพันธุกรรม พันธุกรรมเนี่ยถ้าสมมติคนในบ้านเราเนี่ยเคยเป็นลมชักใช่ไหมเราก็มีโอกาสที่จะเป็นลมชักได้เหมือนกัน แต่มันติดตรงที่ว่าคนในบ้านผมเนี่ยทุกคนเนี่ยไม่มีใครเป็นลมชักเลย งงไหมล่ะ แล้วก็ลืมอธิบายอย่างนึงนะทุกคนก็คือว่าถ้าสมมติเนี่ยตอนแม่ท้องเราอยู่เนี่ยแม่เรากินเหล้าหรือดูดบุหรี่ หรือว่าท้องแม่เราเนี่ยได้รับแรงกระทบแรงๆเนี่ยตอนที่ท้องเราอยู่เนี่ยก็ทำให้สามารถเราเป็นลมชักได้เหมือนกันนะ แล้วก็สาเหตุที่3ก็คือติดเชื้ออันนี้ผมก็ไม่ค่อยรู้ว่าไหนติดเชื้อ แล้วก็สาเหตุที่4ก็คือว่าได้รับภาวะเกลือโซเดียมในเลือดและน้ำตาลกลูโคสในเลือดสูงหรือต่ำเกินไป แต่ผมไม่แน่ใจว่าโซเดียมคืออะไรนะ น่าจะเค็ม แล้วก็หวานไอ้ส่วนน้ำตาลกลูโคสเนี่ยคือหวาน ถามว่าผมกินหวานไหมหวานจริง เวลาผมกินข้าวเนี่ยผมใส่น้ำตาล 6 ช้อนถึง 7 ช้อนชา แล้วก็สาเหตุที่ 5 เกิดจากภูมิคุ้มกัน อันนี้ผมก็ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ ก็ข้ามไป แล้วก็สาเหตุที่ 6 ก็คือยังไม่ทราบสาเหตุ ได้แก่โรคลมชักที่ไม่พบรอยโรคในสมอง อันนี้ผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ รู้แค่ว่าคือว่าถ้าสมองเราได้รับกระทบกระเทือนแรงๆเนี่ยมันจะชักได้ ตามนั้น และทีนี้ทุกคนก็อาจจะเกิดคำถามใช่ไหมครับทุกคนว่าลมชักเนี่ยมันคืออะไร และทำไมมันถึงชัก ก็คือว่าลมชักเนี่ยมันเกิดจากการที่ว่า คลื่นสมองไฟฟ้าในสมองเนี่ยมันเกิดช็อตกัน แล้วอีกอย่างเนี่ยคลื่นสมองไฟฟ้าช็อตกันเนี่ยมันไม่ได้ช็อตแค่อย่างเดียวนะครับ มันสามารถช็อตได้ทั้งหมด 4 รูปแบบ ก็คือว่าอาการชักเฉพาะที่ เหลือการชักแบบเหม่อลอย เหลือการชักแบบเกร็งกระตุกทั้งตัว เหลือการชักแบบเหม่อนิ่ง หรือว่าจะเป็นอาการชักแบบลมบ้าหมูที่นอนนิ่งส่งโรงพยาบาลกันนั่นเอง ซึ่งมันอยู่ที่ว่าเราเนี่ยสมองเราเนี่ยมันจะช็อตคลื่นสมองมันจะช็อตส่วนไหนของร่างกายแล้วทุกคนแล้วมันจะเกิดอาการชักแบบนั้นนั่นเองโอเคเนาะแล้วซึ่งมันไม่ได้ชักแค่4อย่างแล้วทุกคนมันยังชักแบบว่าเราสามารถรู้ตัวได้กับแบบไม่รู้ตัว แล้วก็ข้อที่3ก็คือเราสามารถชักในฝันตอนนอนได้ด้วย อันนี้คือเรื่องจริง ทุกคนอาจสงสัยว่าอ้าวแล้วชักแบบไม่รู้ตัวรู้ตัวเป็นยังไงล่ะ การชักที่ไม่รู้ตัวคือว่าเราจะจ้องสิ่งของนั้นนานๆ ทีนี้เราก็จะเกิดอาการเดจาวู แล้วก็อาการเดจาวูแปลว่าอะไรล่ะ อาการเดจาวูคือว่ามันจะให้ความรู้สึกแบบรู้สึกแปลกๆวิววิวรู้สึกเหมือนแบบเคยเห็นสิ่งของนี้ไหมแล้วเหมือนแบบเคยผ่านเหตุการณ์นี้มาแล้ว แล้วคนที่เป็นลมชักถ้าเกิดอาการนั้นเนี่ยก็จะเกิดอาการชักไม่รู้ตัวทุกคน และพอชักไม่รู้ตัวแล้วจะเกิดอะไรขึ้น แน่นอนครับ ที่ผมเป็นนะ อันนี้ผมไม่รู้คนอื่นเป็นยังไงนะ ที่ผมชักไม่รู้ตัวก็คือจะเป็นแบบว่า ผมจะนั่งลงแล้วก็ร้องไห้ แล้วก็วิ่งไปวิ่งมา แล้วก็ถามทุกคนว่าผมมาทำอะไรที่นี่ แล้วจะถามว่าคนนี้เนี่ยเป็นใคร ก็คือคนรู้จักเราอะมาถามว่าเป็นใคร แล้วก็จะโทรหาพ่อหาแม่ว่าผมมาทำอะไรที่นี่ ถ้าผมอยู่ข้างนอก แล้วชักแบบรู้ตัวล่ะมันจะเป็นยังไง ถ้าชักแบบรู้ตัวเนี่ยมันจะเป็นอาการที่แบบว่าเดจาวูเหมือนกันแต่ว่ามันจะต้องทรมานตรงที่ว่าเราจะรู้สึกมีสติครบทั้งหมด แต่มันจะทรมานตรงที่ว่าเราจะแบบความรู้สึกแบบว่าตกกับท้องฟ้า แบบสูงมากๆเป็นแบบตึกแบบเป็นพันชั้นอะความรู้สึกตอนที่แบบชักรู้ตัวนะ ทุกคนอาจจะสังเกตว่าเวลาที่คนชักเนี่ยเขาจะชอบนั่งลงนั่นแหละก็คือว่าคนที่ลมชักเนี่ยแบบรู้ตัวเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าเหมือนตัวเองตกจากที่สูงตกที่สูงแล้วก็เห็นภาพในอดีตย้อนเข้ามาในหัวเหมือนกับแบบเรากำลังฝันแต่แบบได้ไปอยู่ตรงนั้นจริงๆแต่เรายังมีสติครบถ้วนนะเราก็รู้สึกกลัวมากๆเราก็จะร้องไห้แล้วก็ยืนไม่ไหวบางทีก็แบบนอนล้มลงไปเลย ซึ่งผมเป็นบ่อยแต่ว่าส่วนอาการชักแบบเกร็งกระตุกทั้งตัวหรือที่เขาเรียกว่าลมบ้าหมูเนี่ยชักทุกส่วนของคลื่นสมองเนี่ยผมยังไม่เคยเป็นนะครับผมชักแค่เฉพาะที่แล้วก็ทั้งแบบรู้ตัวแล้วก็ไม่รู้ตัวแล้วทุกคนก็จะถามอีกว่าแล้วชักในฝันมันเป็นยังไงชักในฝันก็เหมือนชีวิตจริงแต่มันติดตรงแต่มันเป็นแค่ว่าภาพมันจะเร็วกว่าในชีวิตจริงก็คือว่ามันก็เดจาวูในฝันแล้วแหละแต่ว่ามันจะเร็วกว่าในชีวิตจริงและถ้าถามว่าตอนนอนเนี่ยเราสามารถชักแล้วตายได้ไหมอันนี้ผมไม่แน่ใจอ่ะสำหรับผมผมให้ว่าตายได้เพราะว่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยผมชักในฝันแบบไม่รู้ตัวเพราะผมไปเดจาวูในฝันแล้วทีนี้ผมความจำหายตื่นขึ้นมาเดินทั่วบ้านแบบไม่สนอะไรเลยแบบไม่รู้ตัวเลย ถ้าสมมติเราชักแบบสมมติแบบเราอยู่ใกล้ถนนแล้วเราชักไม่รู้ตัวแล้วเราตื่นมาอะไรเงี้ยแบบป้าติถนนอ่ะแล้วเราเดินมากลางถนนอ่ะมันก็สามารถทำให้รถชนตายได้เหมือนกันทุกคนอันนี้ก็จริงหรือทุกคนว่าไม่จริงล่ะแต่ประเด็นว่าบ้านผมไม่ติดอยู่กลางถนนไงมันเลยแบบไม่อันตรายมากแล้วมีคนอยู่ที่บ้านด้วยแล้วก็ลืมบอกอย่างนึงนะทุกคนก็คือว่าอ้าวแล้วถ้าสมมติคนเป็นลมชักอ่ะเขาจะหายได้ไหม หายได้แต่เฉพาะคนที่เป็นชักเหม่อชักนิ่งชักเฉพาะจุดนะครับทุกคนไม่รวมชักลมบ้าหมูนะชักลมบ้าหมูคือว่าเขาจะนอนแงกๆแบบกัดฟันตัวเองไปเลยอ่ะอันนั้นคือต้องส่งโรงพยาบาลคือจะหายเองไม่ได้ซึ่งลมชักทุกอย่าง3ข้อที่ผมไม่ได้หมายถึงลมบ้าหมูเนี่ยจะสามารถหายภายใน 1-2 นาทีเองไปได้แต่ว่าถ้าเกิน5นาทีเมื่อไหร่เนี่ยควรนำส่งโรงพยาบาลทุกคนไม่งั้นมันจะอันตรายนะครับทุกคนสำหรับผมก็ชักประมาณ 2-3 นาทีไม่เคยเกิน5นาทีนะครับทุกคนซึ่งก็ถ้าใครอยากรู้ว่าชักแบบไม่รู้ตัวเป็นยังไงอะเดี๋ยวผมจะเปิดคลิปให้ดูอันนี้เป็นคลิปที่หมอให้ผมถ่ายไว้ว่าตอนชักเราเป็นยังไงทุกคนอันนี้คือตอนที่ผมชักเมื่อประมาณเมื่อ2หรือ3ปีที่แล้วนี่แหละอะอาการก็จะเป็นแบบนี้
ก่อนนะ
นี่นะ อ่ะดูนะ เห็นไหมคือเขาจะนั่งลง แล้วก็จะตาลอยตาลอยนะเห็นไหมเราก็จะจับหัวเพราะว่าเราจะกลัวมากๆแล้วปวดหัวมากๆอ่ะดูไปก่อน
มันลืมแล้ว เป็นไร
อ่ะเดี๋ยวสักพักผมจะพูดนะเดี๋ยวคอยดูนะ
พี่ติเป็นไรคะ
อ่ะดูก่อน เห็นไหมมันจะนั่งคิดแบบอ่ะ
กูให้มึงทำอะไร
ฮะ
เห็นไหม
กูให้มึงทำอะไร
ไม่ให้กูทำอะไร
มึงถือโทรศัพท์มาทำไม
เออไปดิลุกขึ้นปะ
เห็นไหม
หายยัง
คือมันจะจำอะไรไม่ได้เลยมันจะ
ฮะ
อ่ะ
กูเป็นอะไร
มึงลืมไง
เห็นไหมกูเป็นอะไร
ลืมไง
ลืมเหรอ
เออ
เห็นยัง
หายยัง
อ่ะดูไปก่อน
หายแล้วเหรอ
เห็นไหมมันจะหายภายใน 1-2 นาทีเองไปได้นะครับทุกคนอย่างที่ผมบอกซึ่งก็ตามที่ผมบอกนะเวลาที่เราชักไม่รู้ตัวเนี่ยเราจะถามว่าเรามาทำอะไรมึงถือโทรศัพท์มาทำไมกูเป็นใครเรามาที่ไหนอ่ะเชื่อหรือยังอันนี้ไม่ได้จัดฉากทุกคนที่ผมชักจริงๆนะแล้วก็ก่อนที่เราจะไป โอ้ย ฮัลโหลสวัสดีครับพี่ไข่กำลังคลิปอยู่เลย
อ๋อใช่เหรอ
พี่ไข่โทรมาหา แล้วก็ก่อนที่เราจะไปหัวข้อต่อไปกันเนี่ยผมอยากจะบอกทุกๆคนมากๆเลยว่าสิ่งที่ทุกคนเข้าใจกันผิดหลายๆคนถ้าให้พูดแบบเจี้ยๆนะก็คือพวกคนที่อายุเยอะๆเขามาจะเข้าใจผิดในความโบราณก็คือว่าคนที่เป็นลมชักบ้าหมูเนี่ยเขาจะเข้าใจว่าถ้าเราไม่เอาอะไรยัดปากหรือว่าผ้ายัดปากเนี่ยเขาจะกัดลิ้นหรือฟันตัวเองแตกซึ่งอันนี้เป็นความเชื่อที่ผิดซึ่งถ้าใครเห็นคนที่นอนชักอยู่ข้างหน้าเนี่ยเป็นลมบ้าหมูกำลังนอนชักเก่งแงกนอนลงพื้นน่ะเราไม่ควรเอาอะไรยัดปากแม้แต่นิดเดียวนะทุกคนเพราะว่าการที่เอาอะไรยัดปากเนี่ยเช่นช้อนเขามันจะทำให้แบบตอนที่ชักมันจะกัดแงงๆอย่างนี้ใช่ไหมคือถ้าเราช้อนยัดไปปุ๊บมันจะทำให้แบบฟันแตกแล้วทีนี้พอฟันแตกจะเกิดอะไรขึ้นพอฟันแตกมันก็จะเกิดอาการเข้าไปในหลอดลมแล้วมันจะทำให้หายใจไม่ออกแล้วก็ตายได้ส่วนอย่างที่2ก็คือผ้าก็ทำให้ติดคอได้เหมือนกันก็คืออย่าไปหายัด สิ่งที่เราควรทำที่สุดเลยคือว่าเราควรจับผู้ป่วยเนี่ยนอนตะแคงด้านซ้ายหรือด้านขวาก็ได้ ให้น้ำลายมันไหลออกมาจากปากเพราะว่าตอนที่ชักเนี่ยผู้ป่วยจะไม่สามารถกลืนน้ำลายหรือทำอะไรได้เลยแล้วก็จะไม่มีสติก็เหมือนกับแบบเราวูบไปเลยอ่ะนั่นแหละ เราควรนอนจับตะแคงให้น้ำลายมันไหลออกมาจากปากทุกคนไม่ควรนอนจับหงายแบบอย่างนี้นะอย่างเงี้ยต้องจับนอนตะแคงเอียงซ้ายขวาอย่างต่อไปก็คือว่าถ้าผู้ป่วยเนี่ยกำลังรัดเข็มขัดหรือว่าใส่เสื้อที่แน่นมากๆเนี่ยควรถอดออกทุกคนเพราะว่าตอนที่ชักเนี่ยลมชักเนี่ยมันจะหายใจไม่ออกทุกคนก็คือว่าเอาง่ายๆก็คือเหมือนเราจกที่สูงอ่ะเราจะหายใจไม่ออกเราจะรู้สึกเป็นลมใช่ไหมใช่ลมชักก็จะอาการแบบนั้นเขาจะหายใจไม่ออกเราต้องรีบไปอากาศที่ระบายมากๆนะทุกคนที่แบบให้อากาศมันหายใจออกอ่ะยิ่งอากาศร้อนนี่แบบควรเลี่ยงเลยควรไปอากาศที่เย็นๆอ่ะนั่นแหละแล้วก็หรือว่าถ้าเขาชักอยู่ข้างนอกเนี่ยเราควรเลี่ยงออกจากท้องถนนเสาไฟฟ้าหรือที่สูงหรือบ่อน้ำทุกคนเพราะว่าตอนที่ชักเนี่ยมันจะแงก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 แบบเร็วมากๆแล้วก็จะทำให้ตัวดิ้นไปที่อื่นได้นะครับทุกคนมันจะเกิดอันตรายได้แล้วก็อย่างต่อไปที่ผมบอกไปเมื่อกี้ใช่ไหมห้ามเอาอะไรยัดปากแล้วทีนี้ก็ห้ามเอามือง้างแอะอ้างอย่างเงี้ยเหมือนกันนะครับทุกคนแล้วก็ห้ามกดด้วยโอเคไหมจำไว้นะครับทุกคน แล้วก็ไม่ควรทิ้งผู้ป่วยไว้ตามลำพังขณะที่ชักใหม่ๆเพราะว่ามันจะทำให้เกิดอาการชักได้อีกเพราะว่าลมชักเนี่ยมันไม่ได้ชักแค่รอบเดียวแล้วมันจบแล้วก็เรียกรถโรงพยาบาลได้ทุกคนประมาณนั้นแล้วก็ไม่ควรให้กินอาหารหลังชักใหม่ๆเพราะว่ามันอาจจะเกิดอาการชักแล้วก็ข้าวติดคอแล้วก็หายใจไม่ออกได้ทุกคนก็จะสงสัยอาจจะมีคำถามว่าอ้าวแล้วลมชักมันเกิดขึ้นได้ไงล่ะเกิดขึ้นแบบอาการที่กระตุ้นให้ทำชักเนี่ยมันมีอะไรบ้างซึ่งก็สิ่งที่ทำให้ชักกระตุ้นให้ชักได้เนี่ยก็คือว่าการไม่รับประทานยาอย่างสม่ำเสมอก็คือว่าถ้าเราขาดยาแม้แต่มื้อเดียวเนี่ยก็ทำให้ชักได้ยาก็เหมือนกับอากาศหายใจถ้าเราขาดไปเราก็ชักอย่างเช่นเมื่อวานที่ผมชักความจำหายไป2รอบเพราะว่าผมลืมกินยาไปตอนเช้าก็เลยชักไปแล้วก็ลมชักเนี่ยจุดที่แข็งที่สุดเลยเนี่ยเราไม่ควรอดนอนและห้ามเครียด พอเครียดแล้วเนี่ยมันก็จะเกิดอะไรแบบเกิดอาการชักได้แล้วก็ห้ามกินเหล้า ห้ามว่ายน้ำห้ามขับรถห้ามทำงานหรือออกกำลังกายจนเหนื่อยเกินไปก็คือห้ามทำให้ร่างกายเหนื่อยมากๆแล้วก็ห้ามขาดยาอย่างที่ผมบอกก็คือเอาง่ายๆเนี่ยลมชักเนี่ยมันไม่สามารถไปได้ทุกคนปั่นจักรยานก็ไม่ได้ขึ้นที่สูงก็ไม่ได้ทำงานก็ไม่ได้เป็นช่างไฟหรือก่อสร้างอะไรก็ไม่ได้นอกจากนอนอยู่บ้านไปวันๆจนกว่าจะควบคุมอาการชักดีได้แล้วอีกอย่างเนี่ยลมชักเนี่ยถ้าเราอยากขับรถได้เนี่ยเราต้องห้ามชักภายในระยะเวลา2ปีอีกอย่างเนี่ยหัวข้อที่พูดมาเนี่ยมันไม่ใช่เพียงเท่านี้นะมันยังมีอีกเยอะคืออะไรบ้างที่ทำให้กระตุ้นให้ชักได้ก็คือการได้เห็นของเก่าๆหรือของที่เป็นอดีตลมชักก็คือว่าห้ามเห็นของที่เป็นอดีตเด็ดขาดของที่เป็นอดีตเช่นอะไรบ้างล่ะโทรศัพท์เก่าๆเสื้อผ้าเก่าๆของเก่าๆรูปเก่าๆหรือว่าคนที่เราไม่ได้เจอนานๆแล้วเรามาเจออีกครั้งมันก็จะทำให้ชักได้ เพราะว่าลมชักเนี่ยห้ามนึกถึงอดีตแม้แต่นิดเดียวเพราะว่าการที่เราเดจาวูเนี่ยคือมันจะเป็นการย้อนอดีตซึ่งเราไม่ควรเห็นของที่เป็นอดีตแถมยังไม่หมดเพียงเท่านั้นก็คือเอาง่ายๆว่าทุกอย่างบนโลกเนี่ยทำให้ชักได้หมดเลยทุกอย่างคืออะไรบ้างร้อนหนาวเย็นกลัวหรือการสัมผัสหรือว่าการที่แบบสมองคิดว่าแบบมันต้องเป็นแบบนั้นแต่พอเราไปเห็นภาพจริงๆมันไม่ใช่อันนั้นก็เกิดอาการให้ชักได้เหมือนกันหรือว่าจะเป็นการท้องผูกท้องผูกก็คือถ่ายไม่ออกหรือจะท้องเสียก็ทำให้ชักได้เพลงเศร้าก็ทำให้ชักได้หรือจะไม่ว่าจะเป็นดนตรีเศร้าก็ทำให้ชักได้ซึ่งดนตรีเศร้าเนี่ยเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างดนตรีนะที่ผมชอบฟังแล้วชักบ่อยๆก็คือมันชอบอะแต่มันชักอะก็คือดนตรีแบบนี้ประมาณแบบนี้เนี่ยดนตรีแบบเนี้ย ก็คือพอฟังแล้วเนี่ย มันจะทำให้คนได้เป็นลมชักเนี่ยเกิดอาการเศร้าแล้วก็คิดมากแล้วก็เครียดแล้วก็จะทำให้ชักได้ถึงบอกว่าคนที่เป็นลมชักเนี่ยไม่ควรฟังเพลงเศร้าหรือดนตรีเศร้าอย่างเช่นแบบนี้ อ่ะประมาณนั้นถ้าใครไม่เชื่อนะก็แล้วแต่คุณละกันกูเป็นลมชักมา4 ปีขนาดนี้ทำไมกูจะไม่รู้อ่ะผมก็จำอะไรไม่ค่อยได้คือลมชักมันทำให้ความจำหายง่ายมากเลยอีกอย่างหนึ่งนะทุกคนความจำทำให้ลมชักหายง่ายมากเลยอ่ะ ก็ตามนี้ก็คือว่า ห้ามเห็นของเก่าบ้านไม้ ของเก่าๆแล้วก็ห้ามอยู่คนเดียวถามว่าทำไมถึงห้ามอยู่คนเดียวเพราะว่าการอยู่คนเดียวเนี่ยมันจะทำให้เรานึกถึงอดีตสมัยช่วงที่มีความสุขกับการที่อยู่กับเพื่อนพี่น้องแล้วมันจะทำให้ชักได้อันนี้พูดจริงห้ามรู้สึกโดดเดี่ยวด้วยแม้แต่ชื่อคนแม้แต่กลิ่นที่ทำให้ชักได้หนักที่สุดเลยคือจะเป็นพวกกลิ่นหอมหอมมากๆอ่ะพวกยาปรับผ้านุ่มอ่ะอันนี้ก็ทำให้ยิ่งชักได้เหมือนกันหรือว่าจะเป็นกลิ่นเหม็นแต่กลิ่นเหม็นอันนี้ไม่เท่าไหร่แล้วก็เสียงเพลงเศร้าเครียดแล้วก็โมโหก็ทำให้ชักได้แม้แต่ตอนกลางคืนเราเห็นบรรยากาศตอนกลางคืนก็ทำให้ชักได้อันนี้พูดจริงนะทุกคน หรือว่าจะเป็นรสชาติ รสชาติที่หมายถึงรสชาติอะไรบ้างหวานเค็มมันเปรี้ยวก็ทำให้ชักได้ ลมถ้าเราโดนลมก็ทำให้ชักได้กลัวอะไรก็ทำให้ชักได้คิดมากก็ทำให้ชักได้ก็คืออย่างที่ผมบอกอะทุกอย่างบนโลกทำให้ชักได้ไม่ว่าเราจะทำอะไรแต่สำหรับผมถามว่าอะไรเนี่ยเป็นสิ่งที่กระตุ้นที่ทำให้ลมชักผมกำเริบได้หนักที่สุดก็อย่างที่ผมเปิดให้ฟังเมื่อกี้คือจะเป็นพวกดนตรีเศร้าคือเป็นคนชอบฟังพวกดนตรีเศร้าไงแล้วก็ผมก็ชอบไปย้อนดูรูปพวกเก่าๆสมัยที่แบบเรายังไม่เป็นลมชักเนาะก็แบบ รูปเก่าๆก็แบบดีที่เราไม่เป็นลมชัก คิดถึงสมัยอดีตดูอดีตไม่ได้เลยก็เลยชัก อ่ะผมขอยกตัวอย่างสักเพลงดนตรีเศร้าอีกสักเพลงหนึ่งแล้วกันเนาะเพราะว่าอันนี้เนี่ยเป็นดนตรีที่ผมชอบฟังมากเลยแต่กูฟังไม่ได้กูฟังแล้วกูจะชักอ่ะก็คือดนตรีนี้นั่นเอง เห็นไหม ดนตรีนี่เนี่ยคือถ้าเราฟังแล้วเนี่ยมันจะทำให้ถึงบรรยากาศตอนกลางคืนแล้วก็บรรยากาศเก่าๆอ่ะลองฟังดู เย้ ตามนั้น อันนี้แค่คร่าวๆนะ ยังมีเยอะกว่านี้แต่กูจำไม่ได้ เพราะกูเพิ่งชักเมื่อวาน2รอบ กูอุตส่าห์เตรียมตัวจะมาทำคลิปตั้งแต่เมื่อวาน แต่กูเสือกดันชัก2รอบลืมเลย ก็อย่างที่ผมบอกทุกอย่างบนโลกทำให้ชักได้ แล้วก็คำถามต่อไปที่ทุกคนอาจจะสงสัยกันเหมือนกันก็คือว่าลมชักเนี่ยสามารถหายได้ไหม ก็ถามว่าลมชักมันสามารถหายถาวรได้ไหมก็ได้ครับ ก็คือว่าการที่เราผ่าตัดสมอง ถามว่าทำไมเราต้องผ่าตัดสมอง ก็คือว่าผ่าตัดสมองเอาส่วนที่มันทำให้มันชักขึ้นสมองมันช็อตกันเนี่ยเอาออก แต่ว่าถ้าสมมติเราผ่าสมองเราไม่เจอส่วนที่ทำให้มันชักหรือคลื่นสมองไอ้มันช็อตกันเนี่ย เราก็จะไม่สามารถหายเป็นลมชักได้เลย แถมอีกอย่างเนี่ยการผ่าสมองเนี่ยค่าใช้จ่ายสูงถึง 600,000 ถึง 700,000 เราไม่ได้การันตีว่าเราจะหายได้ด้วย เพราะว่าต้องหาจุดที่แบบ คลื่นสมองมันช็อตกันให้เจออ่ะอย่างเช่นยกตัวอย่างเช่นเนื้องอกสมองอะไรประมาณนั้น แล้วก็ถ้าเราไม่ผ่าตัดได้ไหมได้ ก็คือว่าเราต้องกินยาไป2ปี นะครับ พอกินยา2ปีปุ๊บอาการชักไม่ได้เยอะมากขึ้นและหมอก็จะแบบปรับลดขนาดยาลงให้ จากปกติที่เรากิน5เม็ดต่อวันเขาจะให้กินประมาณแบบ2เม็ดอะไรอย่างนี้ แต่ถ้าอาการยังไม่ดีขึ้นก็คือว่า เราต้องกินยาลมชักไปตลอดชีวิตครับ อย่างเช่นผมที่เป็นลมชักมา4ปี ก็คือต้องกินยาลมชักไปตลอดชีวิต ใช่แล้ว แล้วก็ถ้าถามว่าผมชักถี่ชักบ่อยไหม ก็อ่ะให้ภาพรู้อธิบายแล้วกัน ซึ่งผมเนี่ย ชักเดือนละไม่ต่ำกว่า15รอบนะทุกคน อันนี้พูดจริงๆนะ ซึ่งก็ลมชักเนี่ยเขามี limit ห้ามชักเกิน4ครั้งต่อเดือนหรือ2ครั้งต่อเดือนนี่แหละ ถ้าชักเกิน4ครั้งต่อเดือนนี่ถือว่าอันตรายต่อชีวิตมากๆ และผมชัก4ปี เดือนละ15ครั้ง ทุกคนไม่คิดว่าสมองพังไปแล้วเหรอ ถ้านี้จะเป็นเมื่อปีที่แล้ว เพราะว่าหมอเพิ่งให้เริ่มมาจดแล้วผมเพิ่งมาจด นะครับ เห็นไหม ชักคนรู้จะเป็นลม ตามนั้นเลย เห็นยัง จริงๆเยอะกว่านี้อีกนะ แต่ผมไม่ได้จด อันนี้เอาให้ดูคร่าวๆนะทุกคน ประมาณนี้แล้วกันเนาะก็โรคลมชักที่ผมอธิบายก็มีประมาณนี้แล้วกันเนาะ จริงๆก็จะพูดว่าเยอะแหละ แต่คือ โอ้ยจำไม่ได้จริงๆว่ะ คือเมื่อวานผมชักไป2รอบอะ แล้วก็ถ้าถามว่าการที่เราชัก4มากกว่า4ครั้งต่อเดือนเนี่ยถามว่าอันตรายยังไงหรอ ก็คือว่าทุกครั้งที่เราชักเนี่ยเซลล์สมองเรามันจะถูกทำลายทุกคนอะถ้าเซลล์สมองถูกทำลายจะเป็นอะไรล่ะ ก็คือความจำจะหาย ก็คือแบบไม่ใช่ความจำหายสิ คือแบบความจำแบบสั้นจะจำอะไรไม่ค่อยได้ ก็คือสมองจะแบบเป็นคนแก่ แล้วก็อาจจะแบบพิการนอนติดเตียงไปเลยก็ได้นะทุกคน นั่นแหละเนาะ ก็คือเซลล์สมองเราถูกทำลายอ่ะ เพราะว่าสมองเนี่ยเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดในร่างกาย เพราะว่าสมองเนี่ยมันเป็นตัวสั่งงานทั้งหมดในร่างกายของเรา ซึ่งผมก็เป็นลมชักมา4ปี ก็คือเป็นจนแบบไปเป็นซึมเศร้าอ่ะ ซึ่งตอนนี้ผมก็กินยาเซอร์ทาลีนอยู่เป็นซึมเศร้า ซึ่งผมก็เคยฆ่าตัวตายมาแล้ว9ครั้งเพราะว่า ท้อกับโรคลมชักนะครับทุกคนและอีกอย่างกูเป็นซึมเศร้า ก็ นั่นแหละผมก็เลยโพสต์ในชุมชนบ่อยหน่อยเพราะว่าการที่แบบเป็นลมชักหรือว่าเป็นซึมเศร้าเนี่ยมันต้องการกำลังใจและคนรอบข้างจริงๆนะก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะโรคลมชัก อาจจะจำอะไรไม่ค่อยได้จริงๆก็เตรียมมาพูดเยอะแหละแต่เพราะว่าชักไป2รอบจำอะไรไม่ได้จริงๆว่ะ ขอโทษทุกคนนั่นแหละครับโอเคก็ถ้าใครสงสัยอะไรเกี่ยวกับลมชักอีกเนี่ยก็คอมเมนต์ไว้แล้วกันเนาะเดี๋ยวผมจะมาได้ตอบให้โอเคก็จริงๆจะมีเยอะกว่านี้นะทุกคนก็ถ้าผมพูดผิดตรงไหนไปเนี่ยก็ขอโทษด้วยแล้วกันเนาะเพราะว่า หูกูมันก้องเนี่ยคือยาลมชักมันทำให้หูก้องอ่ะเพราะว่ามันแบบไประงับไอ้คลื่นสมองไฟฟ้ามันเลยทำให้หูก้องไงโอเคทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ด้วยแล้วกันเนาะเพื่อแบบจะได้เป็นแบบให้ทุกคนรู้กันว่าการที่แบบคนเป็นลมชักเนี่ยมันควรแบบทำยังไงทำปฏิบัติตนยังไงอะไรประมาณนั้นโอเคครับถ้าใครสงสัยก็อย่าลืมนะเมนมาได้เลยเดี๋ยวผมจะตอบให้ โอเคครับไว้เจอกันครับบ๊ายบาย